7 พลังมหัศจรรย์ กับอุโบสถเงินหลังแรกของโลก น่าติดตามว่า 7 อย่างไรมีอย่างไรบ้าง เชิญเลยครับ 7 พลังมหัศจรรย์ อุโบสถเงินหลังแรกของโลก ครับ 7 พลังมหัศจรรย์ ในอุโบสถเงินหลังแรกของโลกนะครับ สืบเนื่องจากได้มี professor เป็นฝรั่งนะครับ ได้มานั่งสมาธิที่นี่ และกราบเรียนรายงานหลวงพ่อเจ้าอาวาสว่าที่เนี่ยมีพลังศักดิ์สิทธิ์ 7 ประการ พลังที่ 1 ก็คือพลังทอง นั่นหมายถึงว่าหลวงพ่อพุทธปาฏิหาริย์สร้างจากทองสำริดนั่นเอง 2. พลังเงิน อุโบสถเป็นเงิน 3 4 ก็คือพลังหยินหยางแบบจีน 5 6 ก็คือพลังร้อนเย็น ร้อนอยู่ที่เทียนวันเกิด เย็นอยู่ที่ในบาทประจำปีเกิด และพลังที่ 7 ก็คือพลังมหัศจรรย์ที่ศาลาใช้ในเวลาในการต้องลายต๊อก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 อย่างนี้นะครับ เป็นเวลาถึง 12 ปี มีความเชื่อว่าท่านใดอยากจะได้พลังทั้ง 7 ประการเข้าสู่ตัวตนของตัวเองเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้มายืนอธิษฐานบริเวณด้านหน้าอุโบสถเงินหลังแรกของโลก ก็จะได้รับความสุขความสำเร็จได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 7 ประการ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ